เสียงลูก
มาก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับช่องนนท์05 เกมมิ่งนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาแล้วขอคนละ1ติดตาม1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้พี่นนท์ด้วยนะครับ วันนี้พี่จะไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้พี่จะมาขายรหัสให้น้องๆถูกๆเลยนะครับผม200 wallet เท่านั้นเองน้องๆอยากได้หรือเปล่านะครับผม รหัสพี่ไก่อยู่แล้วแหละนี่แรงแดงนะครับผม 3,600 แต้ม 3,600 เวล 66 นะครับผม แล้วก็สถิติการเล่นภาพรวม C4 ก็ประมาณนี้ พี่ส่วนมากพี่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกเลยมันก็เลยประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้รายละเอียดโซโล่ประมาณนี้เลย นะครับผมทีมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ คู่ประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกก็ มาดูตัวละครกันนะครับผมก็พี่ก็มีแค่ อะไรวะเอล็อกหรอใช่เอล็อกเฉยๆนะครับ เอล็อก แล้วก็ตัวเนี้ยตามนี้เลยตัวละครไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็ ไปดูอาวุธก่อนส่วนอาวุธนะครับผม เนี่ยตามนี้เลยนะครับผม M14 เอ้ย M4A1 แล้วก็ AK ตามนี้นะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วก็ไอ้ นี่ อะไรวะสกานะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผม
ก็จะอร่อย นะลองมา
นี่ตามนี้เลยนะครับ
ไปเอาไหม ลองมากนิดเดียว
ขาย200เองขาย200วอลไปใครที่เป็น FC พี่ก็นี่เลยฝากกดติดตามช่องพี่กันก่อนเลยนะครับผม กดติดตามพี่จะแจกหรือว่าพี่จะขายให้ก็ ดูคลิปนี้ให้จบให้จบด้วยนะครับผม
อืม
นี่ตามนี้เลย ลูกซองเหรอนี่ทนาย นี่ตามนี้นะครับ
อร่อยอยู่แบบ
ปืนพก นี่ตามนี้ เฮ้ยเท่นะเท่นะระเบิด หมัด มีดก็ประมาณนี้เลย เนี่ย200วอลเลตเอง แต่พี่จะ ให้เฉพาะคนที่ทำตามกฎกติกานะครับผมหรือว่าดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมก็ไป ตามนี้เลยคนดูเลยลืมอยู่อย่างหนึ่งว่าลืมไปดูการแต่งตัว มีชุดอะไรบ้าง ตามนี้เลย เฮ้ยแล้วไม่แต่งตัวผู้ชายมาได้แป๊บนึง มา
Chegou a
นี่ ตามนี้เลย
เอาปะ
นะ200วอลเองคนดูนะครับผม ไม่ใช่ว่ามาซื้อง่ายๆนะคนดูนะครับผม200วอลเล็ตพี่จะสุ่มให้นั่นเองเดี๋ยวพี่ตอบกลับไป
มันน่าอร่อยแต่ นิดเดียวก็เผ็ด
แค่ให้น้องๆทำตามกฎกติกาเท่านั้นเองนะครับหรือว่าดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม
โอเค
เชิญมาแรงหนาวเนี่ยนี่เกมก็ตามนี้เลย ไม่มีอะไรมาก200วอลถือว่าคุ้มอยู่นะ skin ปืนก็เยอะอยู่นะ skin หลักๆก็คือแบบว่าพอได้อยู่นะแต่ก็ไม่เชิงว่า เก่งอะไรมีหมัดสีหมัดฟ้า ด้วยประมาณนี้นะครับ
Chegou a hora,
ผมก็
solta o som.
อันดับหนึ่งนะครับผมก็ ฝากไปกดติดตาม ช่องสำรองพี่กันก่อนเลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวพี่จะแชร์หน้าจอแมว พี่จะแชร์หน้าจอให้นะครับผมนี่ฝากไปกดติดตามช่องสำรองพี่กันก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่โน 1x2 นะครับผมผู้ติดตาม864ผู้ติดตามนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมฝากเดี๋ยวพี่จะไป stream หันกลับมา stream ที่ช่องสำรองพี่แล้วนะครับผมก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอมาให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าใครทำตามแล้วแคปหน้าจอแล้วส่งไปทางเพจ Facebook พี่เลยนะครับผมนี่แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook พี่ด้วยนะครับผมกดติดตามแล้วก็แคปหน้าจอส่งหลักฐานมาทางเพจ Facebook พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะรอตอบแต่พี่ก็ stream ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคนดูเอ้ยช่อง Facebook ด้วยนะเนี่ยช่องที่เพจนี้เนี่ยพี่ก็ stream อยู่นะเนี่ย แต่พี่ stream 2ช่องทางไงทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับผมเนี่ยถ้าส่งมาแล้วเดี๋ยวพี่จะมาเช็คที่ นี่เลยนะครับผมข้อความเพจ Facebook พี่เลยนะครับผมแค่ให้น้องๆทำตามกฎกติกาเท่านั้นเองนี่ไง ขอรหัสนี่ไงเขาขอรหัสไงแต่เนี่ยเห็นไหมเขาขอรหัสแต่เขาไม่ทำตามกฎกติกาเขาไม่ส่งอันนี้มาคนดู ไม่ส่งรูปภาพมาที่พี่บอกให้ไปกดติดตามอ่ะเนี่ยแค่ไปกดติดตามช่องสำรองพี่เนี่ย no 1x2 นั่นเองนะครับผมฝากกดติดตามขอคนละ1ติดตาม1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับป่ะถ้าใครกดติดตามแล้วนะครับผม ใครกดติดตามแล้ว ใช่ไหม ก็
Chegou a hora,
จะได้ รับรหัสนี้ไปเลยนะครับผมก็พี่ก็เอาตังค์แค่200
solta o som.
wallet เท่านั้นเองนะครับผมก็คลิปนี้สั้นๆและไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับบ๊ายบาย